ครับ สวัสดีครับ บันทึกณวันเสาร์ที่ 10 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2568 กราบเรียนขออนุญาตนะครับ มาวันนี้เราก็จะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนนะครับ มาบอกกล่าวเล่าถึงลือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับพญานกถึกทือนะครับ พญานกถึกทือนี่ก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกนะครับ ในการย้อนศาสตร์ย้อนรอยตำนาน จัดสร้างในนามของหลวงปู่เปลื่อง ปสนฺโตนะครับ หรือสมณศักดิ์ชั้นยศที่พระครูประสิทธิ์ชัยการ วัดกำแพง วัดกำแพงก็ตั้งอยู่ที่ตำบลแพรกศรีราชา อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท อีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์ที่เป็นนะครับ สานุศิษย์หรือเป็นทายาทวิทยาคมวิทยาคุณ ในสำนักวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ วันนี้เรื่องราวนะฮะ ถือว่าเป็นตอนที่ 2 เป็นตอนต่อเนื่องที่เชื่อมโยงมาถึงนะครับ การประกอบพิธีปลุกเสกนะครับ การประกอบพิธีปลุกเสกพญานกถึกทือนะครับ ก็ต้องกล่าวกันว่าเราได้มีการประกอบพิธีถึง 3 วาระด้วยกันนะครับ ถึง 3 วาระด้วยกัน ดังนั้นเราวันนี้ก็จะมาลำดับนะครับ มาลำดับพิธีในการนะฮะ ประกอบพิธีปลุกเสกนะครับ ปลุกเสกให้ได้ทราบกัน ถือว่าเป็นการบันทึกเรื่องราวเอาไว้ให้อนุชนคนรุ่นหลัง ได้สืบค้นได้กันในภายหลังนะครับ หรืออาจจะไว้บอกกล่าวเล่าถึงกันแบบนานๆ ในวาระที่ 1 นะครับ การประกอบพิธีปลุกเสกเดี่ยวนะครับ ก็โดยครูบาล่านะครับ ครูบาล่า ญาณสังวโรนะครับ หรือครูบาญาณะ ญาณสังวโรนะครับ อีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์ที่ควบรวมในพระวิปัสสนาจารย์ วัดสันกุลือนะครับ วัดสันกุลือก็ตั้งอยู่ที่อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ถือว่าเป็นหน่อเนื้อเชื้อไขพระโพธิสัตว์ เรื่องนี้เราก็คงจะต้องมาทำความเข้าใจกันอย่างแยบคายในภายหลังนะครับ ในวาระการอธิษฐานจิตแผ่เมตตาบารมีธรรมในครั้งนี้ก็เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ 16 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2568 นะครับ ก็ทางทีมงานเจริญพรคุณโก้คุณแผนคุณน้องมัตติกา ภัยคำนามก็ได้ขึ้นไปนะครับ ประกอบ หรือปฏิบัติ นะครับ กิจการงานที่เชียงใหม่นะฮะก็เลยถือโอกาสไปกราบ นะครับไปกราบ นะฮะ ขอบุญบารมีนะฮะ บุญญฤทธิ์ในองค์นะครูบาลาญาณสังวโร นะครับ ถือว่าเรื่องราวของท่านเนี่ยเดี๋ยวผมต้องมาจัดช็อตให้ต่างหากนะครับ วาระที่สอง นะครับวาระที่สอง ก็ประกอบพิธีกันนะฮะ เมื่อวันเสาร์ที่5นะครับเสาร์ที่5เมษายนปีพุทธศักราช2568นะครับในครั้งนั้นก็ถือว่ามีการประกอบพิธียกดวงเสริมสิริมงคลยก เสริมราศีชะตาชีวิตนะครับที่วัดนครธรรม ก็ประกอบด้วยนะครับ หลวงพ่อชแลมอภิลาโสนะครับหรือสมณศักดิ์ชั้นยศที่พระครูพุทธรัตนภรณ์นะครับวัดพุทธรัตนาราม ตำบลทับไทยอำเภอตาพระยาจังหวัด สระแก้ว นะครับควบคู่กับองค์นะองค์ หลวงพ่อพระมหาทวีพระมหาด็อกเตอร์นะครับทวีวิสารโท นะครับหรือสมณศักดิ์ชั้นยศที่พระครู สารทสุตคุณนะครับ เจ้าคณะอำเภอและเจ้าอาวาสของวัดนครธรรมวัดนครธรรมก็ตั้งอยู่ที่ตำบล นะครับวัฒนานครอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วในครั้งนั้นก็มีการประกอบพิธีนะครับ เสริมสิริมงคลนะ ต่างๆนะครับถือว่าเป็นวันเสาร์ห้านะครับเสาร์ห้า นะครับเผอิญเป็นเสาร์ห้าแรม8ค่ำ นะครับเสาร์ห้าแรม8ค่ำก็ถือว่าเป็นเสาร์ห้าตัวกระเทยนะครับ ก็วันนั้นท่านใดที่ได้ไปประกอบร่วมพิธีก็คงจะเข้าใจได้นะครับ และในลำดับการประกอบร่วมพิธีต่างๆเนี่ยนะฮะก็มีการไลฟ์สดมีการ นะครับเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กันนะครับ ในวาระที่3นะครับการประกอบวาระที่3ก็คือการประกอบพิธีปลุกเสกเดี่ยวโดยนะครับหลวงปู่เปลื่องปสนฺโตนะครับ นะฮะที่วัดกำแพงนะครับที่วัดกำแพง นะฮะ ก็ถือว่าสามวาระ ปลุกเสกกันเสร็จสิ้นนะครับ นะฮะดังนั้นสิ่งที่เราจะให้ได้ชมกันต่อไปนี้ก็คือภาพเหตุการณ์นะครับภาพเหตุการณ์ ก็ถือว่าเป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องด้วยภาพ นะครับภาพ เหล่านี้นะ แสดง แทนคำล้านคำ ที่บรรยายได้ ในทางจิตเจตนาหรือจิตวิญญาณนะครับ ก็ให้ได้เห็นนะครับ ผมได้ทำคลิปนะฮะ ในหลายช่วงหลายตอนให้ได้ศึกษาให้ได้ทำความเข้าใจกัน แล้วก็ได้มีการเผยแพร่ไปยังกลุ่มต่างๆนะครับ ดังนั้นนะฮะ ทรัพยากรนะครับที่เราได้มานะฮะ หรือที่เราไปเก็บเกี่ยวกันมา เราก็ยังจะพอบอกต่อเล่าเรื่องกันได้อีก 2 ตอนนะครับ อีก 2 ตอน ก็ขอให้ได้ติดตามนะครับ ก็ในวันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ให้ได้นะครับ เรียนรู้ทำความเข้าใจกันนะครับ อย่างแยบคายนะครับ ก็คงจะต้องขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตตัดตอนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วในครั้งคราวหน้าเราจะได้พบเจอกันด้วยเรื่องใดสาระที่เป็นประโยชน์อันใดนะครับ ก็ขอให้ได้ติดตามกันอย่างมีเชิงชั้นนะครับ ขอให้ได้ติดตามกันอย่างมีลำดับนะครับ ขอให้ได้ติดตามกันอย่างกว้างขวางนะครับ สุดท้ายนี้คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ